ครับวันนี้จะมาอธิบายเรื่อง key ครับ key จะไว้สำหรับถอดรหัสของข้อมูลที่ส่งเข้ามาครับแรกเราไปดูที่ U P request มันต้องมี software house ส่ง request เพื่อที่จะขอข้อมูลออกไปนะครับ อันนี้คือส่งมาแล้วครับ เช่นผมยกตัวอย่างเป็น M นะครับ ก็ แล้วก็ add add คือสามารถให้เขาใช้สวิตอะไรเราได้บ้างครับ Search อืมลงมาอยู่นี่นะครับ อันนี้จะมาดูคีย์นี่นะครับคีย์ที่ต้องใช้ มีซอฟต์แวร์คนละตัวนะครับ มันจะใช้คีย์คนละตัวเหมือนกันถ้าเป็นซอฟต์แวร์คนละตัว แล้วก็กดเช่นเวอร์ชันนี้ กด Active คีย์นี้ถึงจะใช้ได้ครับ นี่ครับคีย์นี้มันใช้ในการถอดรหัส ยู ไอ ดี เหมือนกันครับ